ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงกรุงเขมา หรือ เครือหมาน้อยนะคะ ถ้าทางอีสานจะเรียกว่าใบหมาน้อยนะคะ มีถิ่นกำเนิดในประเทศเขตร้อน ในไทยก็พบทั่วทุกภาคเลยนะคะ ในป่าเบญจพรรณ ป่าไผ่ เป็นไม้เลื้อยนะคะ มีรากสะสมอาหารขนาดใหญ่นะคะ วิธีบริโภคนะคะ ชาวอีสานก็จะนำเอา ใบมาขยำแล้วก็กับน้ำต้มสุกนะคะ กรองแล้วก็คั้นเอาน้ำออกใส่ในภาชนะ เติมเกลือเล็กน้อย ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ สิบห้า นาที น้ำที่คั้นมาก็จะกลายเป็นวุ้นนั่นเองนะคะ จากนั้นก็นำมาปรุงเป็นลาบ เป็นยำ และก็กินเป็นของหวานกับน้ำเชื่อมก็อร่อยค่ะ มีทั้งแคลเซียมและก็วิตามิน บี สอง โปรตีนสูงด้วยนะคะ มาดูวิธีปลูกกันค่ะ วิธีปลูกกรุงเขมานะคะ ก็จะชอบดินล้วนระบายน้ำได้ดี มีแสงแดดรำไรนะคะ ไม่นิยมปลูกกันมากนะคะ เพราะว่าชาวบ้านก็มักจะไปเก็บตามป่าธรรมชาติค่ะ แต่ถ้าต้องปลูกนะคะ ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ หรือแยกหัวใต้ดินมาปลูกได้เลยค่ะ ค่ะ ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ เครือหมาน้อยนะคะ ว่าเป็นยาของผู้หญิงในช่วยในเรื่องของประจำเดือน แก้ปวดประจำเดือนได้นะคะ โดยวิธีการนะคะก็จะเอารากใบเปลือกของเครือหมาน้อยนะคะ มาระงับอาการปวดทั้งก่อนคลอดและก็หลังคลอด ใช้รักษาการตกเลือดหลังคลอดได้ด้วยนะคะ โดยใช้ยาเครือหมาน้อยนะคะ ว่าเป็นสมุนไพรของหมอตำแยเลยนะคะ ทั้งยังใช้แก้ปัญหาเกี่ยวกับระบบประจำเดือนของผู้หญิงนะคะ ที่มีอาการปวดประจำเดือน มีประจำเดือนออกมามากเกินไป อาการไม่สบายก่อนมีประจำเดือนก็ได้ค่ะ รวมทั้งรักษาสิวที่เกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมนได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะเอาใบของหมาน้อยนะคะ มาขยำขยำแล้วก็เกิดเป็นน้ำแล้วก็มาพอกที่บริเวณผิวหน้าได้ด้วยนะคะ นอกจากรักษาสิวแล้วก็ยังรักษาเกี่ยวกับโรคหิดได้ด้วยนะคะ หรือฝีหนองได้ด้วยค่ะ โดยมีความเชื่อกันว่านะคะ เครือหมาน้อยนะคะ เป็นยาปรับสมดุลฮอร์โมนของผู้หญิงนะคะ มีสรรพคุณใช้เป็นพันๆปีจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเกี่ยวกับการแก้อาการท้องเสียนะคะ แก้บิดหรือปวดเกร็งในท้องช่วยย่อยอาหารนะคะ ค่ะ มีอาการแบบว่ากินของผิด มีอาการวิงเวียน มีอาการมึนหัว ก็สามารถที่จะกินใบหมาน้อยช่วยได้เหมือนกันนะคะ และแถมยังรักษาโรคเกี่ยวกับโรคลำไส้แปรปรวน โรคลำไส้อักเสบได้ด้วยนะคะ มีการศึกษานะคะ พบว่าเครือหมาน้อยนะคะ มีฤทธิ์ในการคลายกล้ามเนื้อ และก็ต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะ ได้หลายชนิด รวมทั้งเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ด้วยค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็คือเครือหมาน้อยนะคะยังเป็นยาลดความดันนะคะที่หมอไทยส่วนใหญ่ใช้นะคะ โดยใช้รากหรือต้นเปลือกหรือใบก็ได้นะคะในการประกอบอาหารเพื่อใช้เป็นการรักษาโรคความดันโลหิตสูง นิ่วทางเดินปัสสาวะอักเสบ พบว่าสารสกัดจากเครือหมาน้อยนะคะสามารถช่วยลดความดันโลหิตในสัตว์ทดลองได้ค่ะ แถมยังเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ